สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาเปิดตัวแทน Chot TV นะคะ เพราะว่าเราเป็นทีมงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่บ้านเราเองนะคะ ตอนนี้คืออยู่ในโรงครัวนะคะ อยู่ในห้องครัว แต่ว่าห้องครัวมันก็จะรกๆหน่อยก็ขออภัยจริงนะคะ ก็วันนี้นะคะ จะมาทำใช่เพราะว่าเราเก็บของไว้เยอะเพราะแม่เราเก็บของไว้เยอะ
รกจริงนะเนี่ย คือวันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดตัวนะ
ก็
เพราะว่านี่อยู่บ้านคุณเกก็ให้เกียรติเขาหน่อย
ก็วันนี้นะคะจะทำข้าวผัดกุนเชียงกินกันเอง
ใครที่ทำไม่เป็นนะฮะ
ก็สูตรเราอาจจะเอ้ยสูตรเรานะคะ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ก็ขออภัย
<laughs> มันตื่นเหมือนเพิ่งตื่นมอนนอน
สูตรเราก็ขออภัยจริงๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรเราเองที่เราว่าเราเคยกิน
มันไม่ใช่สูตรมันคือเสื้อผ้าธรรมดา
นั่นแหละ ก็นี่มุกแค่มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่น
ผมร้อนนะฮะ เปิดตู้เย็นก่อน
เฮ้ย ใจเย็น
นี่นี่มีคนต้องการไข่
นี่แหละค่ะ จะมาทำไข่ จะมาเป็น
เออ ไข่ ไข่เย็นเจี๊ยบเลย
ก็เดี๋ยวอันนี้นะคะตีเมนูของเราก่อนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นไข่ของเราเหลือฟองเดียวด้วยไงวันนี้ ก็นี่แหละค่ะ จะเป็นไข่
หลังบ้านก็มีไก่อยู่นะ ไปเอาไข่มาได้ ตอนนี้มันมืดละ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
<laughs> ไข่จะกิ้ง ไข่จะไปแล้ว ไข่แม่อยู่บอกไม่อยู่ให้ทำข้าวผัดละ เอาให้คุณ
ขอ
คุณปิดไม่ได้
ฟัง
คุณได้ปิดอันเนี้ย
ก็นี่นะคะ เราจะจะมาทำ
เดี๋ยวผมไม่ให้ผมช่วยไหม
เป็น อันนี้มีค่ะให้ช่วยได้ค่ะ
เดี๋ยวผมไปล้างมือแป๊บหนึ่งนะ
ก็
คุณถือไว้ก่อน
แต่ตั้งกล้องก่อนก็ได้ ตั้งอยู่ตรงบนตู้เย็นอะ
เดี๋ยวเราไปต่อกัน เออ ไม่ต้องหรอก โอเค เดี๋ยวไปดูกัน โอเคฮะ ถ้าถามว่าเราล้างมือหรือยังนะ
นี่ล้างมือเสร็จแล้วนะคะ
เราก็ล้างมือมาแล้ว โอเค เดี๋ยวลองมาตั้งกระทะกัน ดูบ้าน
ตั้งกล้องเลยเลย
บ้านคุณกิ๊กนี่ ตั้งตรงนี้เหรอ
หันหันโอเค ขอเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ เหยียบแก้วเห็นไหมเอ่ย เห็นไม่เห็นไม่รู้
ให้ไปดูดิ เห็นอยู่แต่มันมองไม่เห็นตรงกระทะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวลงกระทะเดี๋ยวเราค่อยมา
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อไปละกันเนาะ